สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยๆสภาพงามๆนางฟ้าเลยครับ ตัวนี้มือเดียวป้ายแดงสวย1ใน100เลยครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้สีสันเงาฉ่ำเคลือบแก้วมาให้เรียบร้อย กับ Nissan Sunny Neo 1.6 Auto ปี 2003 ครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้ 79,000 บาทครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดนะครับ รถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรี กรุงเทพครับ ไปเช็คไปชมดูรถทดลองขับได้เลยครับ คันนี้สวยจัดเลยครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่น มาชมคันนี้นะครับ ซื้อไม่ต้องซ่อมนะครับ คัดและเช็คมาเรียบร้อย รถสวยมากๆนะครับ จองได้ทันทีนะครับ ต่อรองได้นิดหน่อยแจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีได้เลยครับว่าได้รถแน่นอน รถสภาพพร้อมมากๆนะครับคันนี้ ถ้าท่านกำลังหานะครับ Sunny Neo เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจด้วยสภาพด้วยราคา คันนี้น่าจับน่าจองเอาไปใช้งานต่อได้เลยครับ สวยสมบูรณ์สุดๆแล้วครับตัวนี้มาชมเช็คดูได้ครับ พร้อมขับกับเอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ มาชมได้เลย รถสวยภายในเซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็ก ABS ครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าตกแต่งลายไม้ สภาพสวยมากๆนะครับ เบาะหนังงามๆ ใครที่สนใจนะครับ ราคานี้ได้สภาพนี้ไปใช้งานนะครับ Sunny Neo เป็นตัวเลือก ที่น่าสนใจครับ ราคาและสภาพรวมถึงอะไหล่ดูแลง่ายไม่ยุ่งยากครับ หาข้อมูลได้เลยครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Sunny Neo ขับนะครับ ก็เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมในนั้นนะครับ โดยรวมเป็นรถที่สวยน่าใช้มากๆนะครับ กับราคาที่เปิดและสภาพของคันนี้ ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับขับคันนี้ก็หล่อสวยหรูในราคาหลักหมื่นเลยนะครับ ภายในของนิสสันนี่ทำมาสวยมากๆเลยนะครับ ชมดูก่อนเช็คดูได้นะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด ภายในงามๆสภาพดีๆแบบนี้นะครับ เจ้าของเดิมเป็นคุณครูนะครับ ดูแลมาอย่างดีนะครับ สมาชิกลองพิจารณาและตัดสินใจกับงบประมาณที่ท่านเตรียมไว้นะครับสำหรับผมคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำหน้าเดิมท้ายเดิมสวยๆใช้งานได้เลยครับ ดูแลมาทุกระบบแล้วนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ นี่ครับ 79,000 บาทกับราคาและสภาพ ต้องบอกเลยว่าสวยหรูในราคานี้แจ่มจริงๆนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวา มีนบุรีกรุงเทพนะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ใครไม่มั่นใจใน Neo ก็ต้องบอกเลยว่า Neo ก็เคยเป็นแท็กซี่นะครับ อะไหล่เขาจึงเยอะและดูแลไม่ยุ่งยากนะครับ คันนี้รถบ้านสภาพงามมากๆนะครับ รถบ้านแท้ 100%มือเดียวป้ายแดง เจ้าของเดิมเป็นคุณครูนะครับ ถูกใจโทรเจรจานะครับ คลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ กับรถสวยๆสภาพดีๆนะครับ ใช้งานได้เลยครับ สวยจริงครับ สีสันเงาฉ่ำนี่เคลือบแก้วด้วยนะครับ โอ้โห ราคานี้ได้เคลือบแก้วเอาไปใช้งานนะครับ สวยๆ ถูกใจ จองได้เลยนะครับ แอดมินการันตี ถ้าไม่ได้รถมาเก็บเงินคืนที่แอดมินได้เลยครับ